ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเม็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ ไหน
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ กราบ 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 ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายอุโบสถ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายอุโบสถในวันนี้คือ กัลยาณมิตร รุ่งนภา อินใจเอื้อ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุโน ภันเต อะยังพุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อุโปสถาคารัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทินันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายอุโบสถ พร้อมกับของบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนาสืบไป ขออานิสงส์แห่งการสร้างถวายอุโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ขอเจริญพรนะคุณโยมรุ่งนภาอินใจเอื้อนะแล้วก็ครอบครัวบุคคลผู้เป็นที่รักทุกๆคนเลย ปลื้มไหมจ๊ะ ต้องปลื้มนะ ถ้าปลื้มแล้วขอให้รวยนะปลื้มไหมเอ่ยต้องปลื้มอีกนะปลื้มมากกว่านี้ขอให้แข็งแรงนะ
นะ ถ้าปลื้มยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาสำเร็จเป็นอัศจรรย์เลย นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญแล้วนะอย่าให้ตกให้หล่นเลยบุญเล็กบุญน้อยต้องเก็บเกี่ยวไปให้หมดนะ ยิ่งบุญนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญกฐินเนี่ย เราต้องปลื้มมากๆถ้าเราปลื้มมากๆแล้วเนี่ย ใจเราก็จะพองโตใจเราพองโตแล้วทำอะไรมันก็จะสำเร็จอุปสรรคที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็นึกถึงบุญเหล่านี้แหละเอาไปขจัดปัดเป่าให้มันมลายหายสูญไปให้หมดนะจ๊ะอ่ะ วันนี้คุณโยได้มากล่าวถวายอุโบสถเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะเป็นวันออกพรรษาเนาะคุณโยมก็คงได้ไปสั่งสมบุญมาในหลายๆที่ แต่ต้องบอกว่าที่ศูนย์พุทธศาสนศึกษา ดี ซี ไอ ของเราอยากจะให้คุณโยมได้เห็นภาพนะภาพที่พระภิกษุเนี่ยนั่งในอุโบสถแล้วทะลุออกมาถึงประตูหลังนะด้านข้างสองฝั่งเต็มไปหมดเลยนะ ก็ลงโบสถ์กันประมาณแปดโมงครึ่งพระอาจารย์ให้โอวาทก็เสร็จเกือบๆประมาณเก้าโมงครึ่งท่านก็สงสารน้องๆกลัวน้องๆจะนั่งตากแดดกันเพราะแดดส่องพอดีเลยด้วยความที่โบสถ์เราหลัง เล็กไปนิดนึงนะไม่พอที่จะนั่งแล้วขนาดพระภิกษุท่านนั่งในหัตถบาทนะหัตถบาทคืออะไรก็คือเอามือแตะไหล่กันได้นะถ้าแตะไหล่กันไม่ได้ถือว่าไม่เป็นหัตถบาท ในการทำสังฆกรรมของสงฆ์เนี่ยก็ต้องนั่งแบบนั้นซึ่งในภาษาการนี้เนี่ยก็มีเหล่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยรวมๆกันก็สองร้อยสิบหกรูป นะแต่ในพรรษาการหน้าเนี่ยเราตั้งใจไว้จะทำถึงสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบรูปเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่พออย่างแน่นอนโบสถ์หลังนี้เล็กไปดูถนัดตา เพราะฉะนั้นคุณโยมได้มาทำบุญถวายอุโบสถในวันนี้ นะให้กับใครให้กับเหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์ที่ ท่านมีจิตศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อยอยกรังสรรค์กิจการงานของพระศาสนาให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้ไปเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกทั้งด้านปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ไม่ว่าจะเป็นพระรูปใดที่ท่านชอบนั่งทำสมาธิก็จะได้ไปทำวิชา ถ้ารูปใดชอบศึกษาเล่าเรียนก็จะได้ไปเป็น นักวิจัย ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายค้นคว้าเกี่ยวกับงานพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นบทความวิชาการ พระรูปใดชอบเทศสอนเรื่องกฎแห่งกรรมศีลห้าให้กับฆราวาส สอนให้รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็จะได้ทำเรื่องการเทศสอน และที่สำคัญทุกๆรูป เมื่อเรียนจบครบสี่ปีบริบูรณ์ ทุกรูปก็จะได้ไปทำหน้าที่เผยแผ่เป็นกำลังของพระพุทธศาสนาสืบไปทั้งในประเทศ และต่างประเทศทั่วโลกทั้งสองร้อยสิบแปดประเทศเลย ซึ่ง บุญใหญ่ไม่เอ่ย บุญใหญ่นะเพราะว่าอะไรคุณโยมไม่ใช่ว่าได้บุญแค่พระสามร้อยรูปแล้วจบแค่สามร้อยรูปนะรุ่นนี้จบออกไปรุ่นใหม่เข้ามาใหม่ ท่านก็ต้องทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆจากสามร้อยเป็นหกร้อยเป็นเก้าร้อยเป็นสามหมื่น ถูกไหมเป็นสามแสนเป็นสามล้าน นะถ้าโบสถ์หลังนี้ยังไม่ยุบบุบย่อยสลายหายไป ยุบลงในไปในแผ่นดินเนี่ยคุณโยมก็จะได้บุญไปตลอดต่อเนื่องคุณโยมมีชีวิตอยู่ก็ได้บุญคุณโยมละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว ก็อยู่บนวิมานมองลงมาเนี่ยก็จะได้บุญตลอดทุกๆอนุวินาทีวิมานก็สว่างไสวไปเรื่อยๆแบบนี้คุ้มไหมเอ่ยคุ้มนะทำบุญแล้วต้องเข้าใจหลักวิชาการทำบุญต้องปลื้มให้ดีเอาก่อนจะรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ก็ขอให้คุณโยมนะหลับตารวมใจของเราที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของเราแตะใจนิ่งๆไว้ที่จุดจุดนั้น จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดจุดเดียวนะจ๊ะที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ถ้าเรานิ่งมากบุญที่เกิดขึ้นก็จะมากมายมหาศาลนับประมาณไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแตะใจของเรานิ่งๆเบาๆสบายๆ แล้วก็ตั้งใจ ฟังเสียงให้พรของพระ ปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานจิตไปกับเสียงให้พรของพระให้ดี อุทิศบุญให้กับบุคคลผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อพระท่านขึ้นคำว่ายะถาเราก็นึกอุทิศบุญให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนึกหน้าออกก็นึกเป็นหน้าก็ได้นะจ๊ะนึกหน้าไม่ออกก็นึกเป็นชื่อก็ได้ เมื่อพระรูปที่สองท่านขึ้นคำว่าสัพพีติโย เราก็อธิษฐานจิต ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้กับตัวของเราเองและก็บุคคลผู้เป็นที่รัก ตั้งจิตตั้งใจกันให้ดีนะ คณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศล พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อคุณครูไม่เล็กบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และอำนาจทานกุศลที่คุณโยมได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วในอดีตและที่ได้มากระทำในวันนี้ และที่จะตั้งใจกระทำยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้ จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้เป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่านให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ก็ให้เป็นผู้มีใจหยุดใจนิ่ง เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ คิดหวังสิ่งอื่นประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยบุญกุศล ก็ขอให้สำเร็จที่ผลดังกมลที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพีติโย
วิ
วิวั
วา
ชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโตภะละโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสทาต เมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุงคาตวาบาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาตยาทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขออำนวยอวยพรให้คุณโยมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญ
ท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ โอ้โห บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง